มื้อนี้เฮ็ดห่อหมกหัวปลีใส่ไก่ สูตรนี้เป็นสูตรลืมเด้อจ้า เฮาลืมอีหยังนี่ถ้าเบิ่งให้จบเด้อ เริ่มแรกเฮาก็ตำเครื่องก่อนจ้า เครื่องของเฮานี่สิมีหอมแดง กระเทียม กระชาย พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้เด้อจ้า เฮามักกินห่อหมกที่ใส่ไข่ไก่ลงไปนำแบบนี้จ้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดี มื้อนี้ก็เลือกใส่เป็นไก่บ้านจ้า เครื่องปรุงเฮาก็ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ผู้ใดมักน้ำปลาร้าใส่ลงไปนำแหน่จักหน่อยก็ได้ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆนี่ให้เข้ากัน ทิ้งไว้จักครู่จ้า บัดนี้เฮาก็เด็ดใบแมงลักใส่ลงไป กับข้าวทางอีสานบ้านเฮานี่เนาะ มีอยู่หลายเมนูเลยที่ขาดบ่ได้ที่จะต้องใส่ใบแมงลักหรือว่าใบผักอีตู่ บ่ว่าสิเอามาใส่ต้ม ใส่แกง หรือว่าเอามาใส่ห่อหมกแบบนี้ ยิ่งทางบุรีรัมย์นี่จ้า มักหลาย มักเอาใบแมงลักนี่มาใส่ในหมี่ยำกะสัง ใส่ลงไปแล้วมันเพิ่มความหอมแล้วก็แซ่บเพิ่มขึ้นนำจ้า ได้ห่อหมกทั้งหมดห้าห่อ ถ้ามื้อแลงนี่กินบ่หมด เฮาก็สิเอาไว้กินมื้ออื่นเช้าพุ้นละ ใช้เวลานึ่งก็โดนเติบอยู่จ้า เพราะว่าไก่บ้านมันเหนียว ห่อหมกหัวปลีใส่ไก่สูตรลืม บ่ได้ลืมอิหยังดอกจ้า ลืมถ่ายฉากตอนมันสุกแล้วให้เบิ่ง อุ้ย เสียดายคัก สีสันข้างในนี่เป็นตาแซ่บแฮง